สวัสดีครับผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Note นะครับ ตัวนี้เป็น Note หนึ่งจุดสอง วี แอล รุ่นท็อปนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สภาพใหม่มากนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ วิ่งเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถ สาม ปี เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ Nissan Note คันนี้นะครับ เราขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ให้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับ